สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชามาตรฐานและการปฏิบัติงานธุรกิจค้าปลีกเบื้องต้นนะคะ โดยอาจารย์ภัททิยา พีงามนะคะ บทที่สองกันเลยนะคะ ในเรื่องการแต่งกายและพฤติกรรมตามระเบียบขององค์กรนะคะ ในแต่ละองค์กรค่ะ ยูนิฟอร์มพนักงาน การแต่งกาย และกฎระเบียบข้อบังคับ ก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ แต่ก็จะมีมาตรฐานของแต่แต่ละองค์กรนะคะว่าจะปฏิบัติระเบียบแบบไหนนะคะ เรามามาเรียนรู้เบื้องต้นนะคะว่าถ้าเราเป็นพนักงานเราควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ในการแต่งกายและพฤติกรรมตามระเบียบขององค์กรนะคะ การแต่งกายนะคะในที่ทำงานเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพของวัฒนธรรมขององค์กรนั้นๆนะคะ การปฏิบัติตามระเบียบไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งเสริมสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี และมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ เรามาทำความเข้าใจและให้ความสำคัญและหลักปฏิบัติต่างๆนะคะ เพื่อความความสำเร็จในอาชีพของตัวเองนะคะ มาเรียนรู้กันเลยค่ะ <coughs> อ่ะ ประเภทของเครื่องแบบและชุดทำงานในองค์กรต่างๆนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ชุดข้าราชการนะคะ บริษัทเอกชน วันหยุดชุดลำลองนะคะ เราต้องปรับตัวอย่างไรนะคะ ในส่วนของชุดข้าราชการเนาะ ก็จะเป็นเครื่องแบบสีกากีนะคะ เสื้อแขนยาวหรือแขนสั้นพร้อมกางเกงหรือกระโปรงเข้ากับชุดนะคะ แสดงถึงความเป็นระเบียบและความเป็นทางการนะคะ ต่อมานะคะในบริษัทเอกชน ก็จะมียูนิฟอร์มของบริษัท ชุดสุภาพ เช่นเสื้อเชิ้ต กางเกง ผ้าสีดำนะคะ สีกรมท่า หรือยีนเข้มที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบมืออาชีพนะคะ ในนามของชุดทำงานของบริษัทเอกชนเนาะ ในส่วนของพวกห้างสรรพสินค้าที่นักเรียนที่นักเรียนเคยเห็นนะคะ ก็จะแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นห้างบิ๊กซี โลตัส แมคโคร โกลบอล โรบินสัน อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมีรูปแบบของยูนิฟอร์มที่แตกต่างกันไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แมคโครเองเสื้อยูนิฟอร์มเป็นเสื้อสีแดงนะคะ อ่า โกลบอลนะคะ เสื้อสีเหลืองนะคะ มันก็จะมียูนิฟอร์ม แต่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ส่วนใหญ่กางเกงก็จะเป็นกางเกงผ้านะคะ รองเท้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้าผ้าใบ หุ้มส้น สีดำ สีกรม สีน้ำตาล เป็นสีที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ต่างๆ เอกลักษณ์ต่างๆ ของแต่ละองค์กรเนาะ ย่อมแตกต่างกันไปตามรูปแบบของทีมบริหารว่าต้องการจะสร้างอัตลักษณ์รูปแบบของแต่ละองค์กรแบบไหน โดยผ่านยูนิฟอร์ม เพื่อสร้างความโดดเด่น ความแตกต่างที่หลากหลายกันออกไปนะคะ เพราะว่าในภาคธุรกิจแล้วมีหลากหลายมากมาย มีหลายสีหลายแบบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างเอกลักษณ์ต่างๆ เพื่อให้เราจดจำกันได้ง่ายนะคะ ว่าอ๋อ อันนี้เป็นพนักงาน Global นะ อันนี้เป็นพนักงานแมคโครนะ อันนี้เป็นพนักงาน ซี เจ นะคะ ก็จะมียูนิฟอร์มที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งยูนิฟอร์มแต่ละอย่างเนี่ยก็อยู่ในแบบที่เรียบร้อยแล้วก็สุภาพนะคะ ต่อมาวันหยุดหรือชุดลำลองนะคะ เสื้อผ้ากางเกงสุภาพนะคะ ไม่รัดรูปหรือเอวลอยเนาะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็ยังคงความเหมาะสมในสถานที่ทำงาน หมายความว่าถ้าในวันหยุดของเราค่ะ ต้องเข้าบริษัท ต้องไปเคลียร์งาน หรือต้องเข้าไปพบปะใครนะคะ ในการเข้าไปที่บริษัทในวันหยุด เราก็ต้องแต่งกายที่สุภาพเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ไปใส่สายเดี่ยว เอวลอย แบบไม่สุภาพ มันก็ถือว่าไม่ให้เกียรติองค์กรนั้นๆนะคะ ที่คุณทำงานอยู่แค่นั้นเองนะคะ แต่ละองค์กรเนาะก็จะมีข้อกำหนดเรื่องการแต่งกายที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งมักขึ้นอยู่กับลักษณะของงาน วัฒนธรรมวัฒนธรรมองค์กรนะคะ และก็ความเข้าใจประเภทของชุดทำงานที่จะช่วยให้คุณสวมใส่ได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็แสดงความเคารพต่อกฎระเบียบขององค์กรนั้นๆนะคะ หลักเกณฑ์และข้อควรปฏิบัติในการแต่งกายนะคะ อันที่หนึ่งเลย สวมยูนิฟอร์มหรือเครื่องแต่งกายนะคะ การปฏิบัติตามระเบียบการแต่งกายขององค์กรอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบยูนิฟอร์ม หรือชุดสุภาพที่กำหนดไว้ให้นะคะ เพื่อรักษาภาพลักษณ์และความเป็นระเบียบนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสองเนาะ หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่มันรัดรูป สั้นเกินไป โปร่งใส หรือเสื้อเอวลอยนะคะ รวมถึงชุดที่อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ที่ทำงานร่วมกันเช่นกันนะคะ ข้อที่สามค่ะ การตรวจสอบและตักเตือนนะคะ องค์กรมีสิทธิ์ในการตรวจสอบและตักเตือนพนักงานที่แต่งกายผิดระเบียบ เพื่อรักษาวินัยและก็มาตรฐานขององค์กรไว้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าทำตามใจตัวเองไม่รักษากฎระเบียบ ไม่มีมาตรฐานขององค์กร ก็จะไม่เป็นองค์กร ไม่มีภาพลักษณ์ที่มันเป็นอัตลักษณ์ เป็นภาพลักษณ์ที่สวยงามนะคะ ไม่ใช่ฉันอยากใส่อะไร ฉันก็ใส่มานะคะ ที่นี่ไม่ใช่บ้าน แต่ที่นี่เป็นที่ทำงาน ที่ทุกคนต้องมีกฎระเบียบ มีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติร่วมกันนะคะ การแต่งกายที่เหมาะสมนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของการเคารพต่อตนเอง แล้วก็ผู้อื่นในที่ทำงานด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้แล้วจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้ว ยังเป็นการแสดงถึง แสดงออกความเข้าใจและก็ยอมรับในวัฒนธรรมองค์กรนั้นอีกด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละองค์กรนั้นก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ความหมายของพฤติกรรมตามระเบียบขององค์กรเพื่ออะไรคะ หนึ่ง พฤติกรรมของพนักงานแต่ละคนเนี่ยพอมาอยู่รวมกันแล้วมีมากมายเลยร้อยพ่อพันแม่เราเคยได้ยินไหมคะ ต่างคนต่างความคิดต่างหลากหลายความคิด ถ้าเราไม่มีระเบียบ ไม่มีพฤติกรรม ไม่มีข้อกำหนดต่างๆที่เรายึดไว้นะคะ องค์กรนั้นก็จะไม่เป็นองค์กรแล้วนะคะ คำว่าพฤติกรรมตามระเบียบขององค์กรเนาะ ก็คือการแสดงออกที่อยู่ในกรอบและมาตรฐานที่องค์กรกำหนดไว้ให้นะคะ ซึ่งรวมถึงการกระทำและคำพูดที่เหมาะสมในทุกสถานการณ์นะคะ โดยมันช่วยอะไรเราได้บ้างคะ หนึ่ง สร้างบรรยากาศ ที่ดีมีวินัยนะคะ พฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะ จะช่วยให้ในการทำงานเป็นไปอย่างมีระบบระเบียบ มีความรู้สึกว่าเรารู้สึกมั่นคงนะคะ ต่อมาเนาะ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ การปฏิบัติตามระเบียบนะคะ ช่วยให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน ในทีมนะคะ รวมถึงลูกค้าด้วยเนาะ ต่อมานะคะ สะท้อนค่านิยมขององค์กรค่ะ พฤติกรรมที่ดีนะคะ แสดงให้ถึงค่านิยมและวัฒนธรรมที่องค์กรยึดถือด้วยนะคะ ทุกองค์กรนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ ถ้าเป็น อ่า ที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนหรือวิทยาลัยเราเนาะ ใน ในห้าวันที่ทำงานก็จะมีการใส่ชุดยูนิฟอร์ม มีกฎระเบียบต่างๆนะคะ ในการอยู่ร่วมกันแล้วก็การแต่งกายนะคะ เช่นอะไรวันจันทร์เราใส่ชุด ข้าราชการครู วันอังคารใส่เสื้อ แบบไหน วันพุธใส่เสื้อแบบไหน ก็ทำ ไปพร้อมๆกัน ทำเหมือนกันเป็นระเบียบปฏิบัติขององค์กรนั้นๆเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ พฤติ พฤติกรรมนะคะ ที่เหมาะสมในการทำงานในองค์กรมีอะไรบ้างคะ การที่มีพฤติกรรมที่เหมาะสมในการทำงานเนาะ เป็นรากฐานสำคัญนะคะ สู่ความสำเร็จของบุคคลและองค์กรนั้นๆด้วยนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้งานเราราบรื่น แต่ยังสร้างความน่าเชื่อถือนะคะ และความเคารพจากเพื่อนร่วมงานและผู้บริหารนะคะ มีอะไรบ้างคะ หนึ่งเลยนะคะ ตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบนะคะ มาถึงที่ทำงานและเริ่มทำงานตามเวลาที่กำหนดนะคะ รวมถึงส่งงานให้ตรงเวลาตามกำหนด แสดงถึงความรับผิดชอบและเป็นมืออาชีพค่ะ ความตรงต่อเวลา หน้าที่ และความรับผิดชอบ เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานของเรา คนเราถ้าไม่ตรงต่อเวลาละทิ้งหน้าที่ไม่รับผิดชอบนะคะ งานเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ แม้กระทั่งเวลาคุณยังผิดนัด ผิดเวลาเข้างาน มาทำงานสายเป็นประจำนะคะ เป็นไม่มีวินัยในการทำงานนะคะ ซึ่งไม่เหมาะสมเลยนะคะ กับการทำงานในรูปแบบขององค์กรขนาดใหญ่นะคะ เราต้องฝึกให้เราทำงานเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะ แล้วก็รู้จักรับผิดชอบในงานที่เราได้รับมอบหมายนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองเนาะ เคารพกฎระเบียบนะคะ ศึกษาและปฏิบัติตามระเบียบนโยบายต่างๆ และขั้นตอนการทำงานขององค์กรนั้นอย่างเคร่งครัดค่ะ ทุกองค์กรนะคะ จะมีระเบียบปฏิบัติที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำเคยทำงานที่ที่หนึ่งมานะคะ พอมาทำงานที่ที่สอง เราจะมายึดกฎระเบียบที่เราเคยเป็น เคยทำจากที่ที่หนึ่งมาได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ เราเข้าทำงานที่ไหน เราก็ต้องยึดกฎระเบียบนั้นให้ได้ตามรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น เคยทำงานที่ เอ เขาให้สูบบุหรี่ได้อะ มีพื้นที่สูบบุหรี่ แต่มาทำงานที่ที่ บี เขาห้ามสูบบุหรี่ ถ้าเราอยากทำงานที่นี่ เราอยากทำงานที่ที่ บี เราก็ต้องยอมรับกฎระเบียบข้อนี้ให้ได้เช่นกันนะคะ ไม่ใช่บอกว่าที่ที่ เอ เขายังให้ผมดูดได้เลยอะ ทำไมที่นี้ถึงดูดไม่ได้ เราจะพูดแบบนี้ไม่ได้ เพราะกฎระเบียบเขาระบุมาแล้วว่าที่นี่ห้ามสูบบุหรี่ แล้วเราก็ยอมรับตกลงที่จะมาเป็นพนักงานที่นี่ จะมาแย้งว่าที่ที่เราอยู่เคยอยู่มาทำได้ ทำไมที่นี่ถึงทำไม่ได้ อาจจะตอบอย่างนั้นทำอย่างนั้นไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะแต่ละที่มีกฎระเบียบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อมานะคะ สื่อสารที่สุภาพค่ะ การใช้คำพูดที่สุภาพและเหมาะสมในการสื่อสารนะคะ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร รวมถึงการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันค่ะ คำพูดคำจาในการทำงานนะคะ คนเราเนาะพูดจาไพเราะ ใครๆก็อยากทำงานด้วย อยากช่วยเหลือนะคะ กับอีกคนนึงที่ทำงานแบบพูดจาก็ไม่ดี น้ำเสียงก็ไม่ดี พูดคำด่าคำพูดจาไม่สุภาพเลย ถามว่าใครอยากร่วมงานด้วยคะ ก็ไม่มีนะคะ พูดจาหยาบคายไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทุกคนไม่ชอบสิ่งเหล่านี้นะคะ หากเราไม่ชอบอะไร ก็อย่าไปทำเช่นนั้นกับคนอื่นเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ การสื่อสารที่สุภาพเป็นเอกลักษณ์สำคัญ เขาจะได้ชมเราว่า อุ๊ย น้องคนนี้พูดจาน่ารักจังเลย พูดจาน่าฟังจังเลย เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือช่วยงานเราได้ดีเสมอนะคะ มีมีคำเรื่องการสื่อสารเนี่ย มีคำสุภาษิตมากมายเลยนะคะ ที่เราเห็นเห็นกันเนาะ พูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ พูดไม่ดีก็อาจปากเป็นสีถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะพูดดีๆกันนะคะ ในการปฏิบัติงานนะคะ อยู่กันหลากหลายคน การสื่อสารพูดจาดีๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกลับเข้ามาในตัวเราได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ การปฏิบัติตนต่อหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน และก็ลูกค้านะคะ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับทุกฝ่ายในองค์กร เป็นกุญแจสำคัญความสำเร็จในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้านะคะ การมีปฏิสัมพันธ์ที่เหมาะสมจะช่วยให้การทำงานเราราบรื่นนะคะ แล้วก็มีการสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงานของเรานั่นเองนะคะ เวลาเราไปทำงาน มีปฏิสัมพันธ์กันดีๆ แล้วก็อยากไปทำงาน ไม่ชอบใคร ไม่มีใครเกลียด ไม่มีอะไร มีมิตรภาพที่ดี แล้วก็อยากไปทำงาน เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็แฮปปี้ถูกต้องไหมคะ <coughs> ต่อมานะคะ การปฏิบัติตนต่อหัวหน้างานนะคะ ต้องแสดงความเคารพ เชื่อฟังคำสั่งนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายอย่างเคร่งครัดนะคะ รวมถึงให้ความร่วมมือในการทำงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อเพื่อนร่วมงานเช่นกันเนาะ ต้องให้ความร่วมมือสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในที่ทำงานนะคะ รวมถึงการใช้คำพูดที่สุภาพแล้วก็ให้เกียรติกันเสมอนะคะ เมื่อเราทำงานที่มีลูกค้าก็ต้องดูแลเอาใจใส่บริการด้วยความเต็มใจค่ะ และรักษาอัธยาศัยไมตรีที่ดี เพื่อสร้างความประทับใจและความพึงพอใจสูงสุดเช่นกันค่ะ <coughs> อ่ะ ผลกระทบของการไม่ปฏิบัติตามระเบียบและการปรับตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ แน่นอน ไม่ปฏิบัติตามระเบียบย่อมมีบทลงโทษแน่นอนนะคะ อันที่หนึ่งเลยค่ะ ต้องมีการตักเตือนแล้วก็ให้บทลงโทษนะคะ หากไม่ปฏิบัติตามระเบียบอาจนำไปสู่การตักเตือนหรือมีบทลงโทษขององค์กรนะคะ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อวัยของการทำงานได้นะคะ ผิดครั้งแรกค่ะ ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ก็เรียกเรามาตักเตือนก่อนนะคะ อาจจะเป็นตักเตือนเป็นลายลักษณ์อักษร ตักเตือนด้วยวาจา ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรนั้นฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ จะแจ้งเราแบบไหนนะคะ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เรากระทำผิดนะคะ เช่นวันนี้แต่งกายมาไม่เรียบร้อยผิดระเบียบ ฝ่ายบุคคล ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์เรียกตักเตือน คุณก็ต้องแก้ไขนะคะ หากคุณไม่ตักเตือน เขาเรียกคุณมารับบทลงโทษ คุณก็ต้องยอมรับบทลงโทษนั้นๆนะคะ ก็ส่งผลต่อ การเสียประวัติต่อการทำงาน เวลาสิ้นปีมีการประเมินโบนัส มีการประเมินผลงาน คุณมีมีการตักเตือนไปกี่ครั้ง เขาก็นำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวประเมินคุณเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ สูญเสียโอกาสนะคะ พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการพัฒนา การเติบโต การเลื่อนตำแหน่งในสายงานก็ได้นะคะ แม้กระทั่ง คุณทำนิสัยดีมากเลยไม่เคยโดนตักเตือนเรื่องอะไร แต่มีอยู่เรื่องเดียวที่คุณโดนตักเตือนบ่อย บ่อยครั้งมากๆ เช่น การมาทำงานสาย หัวหน้าก็แจ้งแล้วแจ้งอีก อย่ามาทำงานสายนะ อย่ามาทำงานสายนะ พอถึงเวลา เขาต้องการหาคนเพื่อพัฒนาให้คุณเติบโต คุณคิดว่าคนที่มาสายบ่อยๆจะเติบโตไหม ไม่มีทางค่ะ หัวหน้าไม่เลือกคุณแน่นอนนะคะ การที่การที่อยู่หัวหน้าไม่มองคุณไม่ให้โอกาสคุณไม่ใช่เป็นเพราะใครเลยนะคะ เป็นเพราะตัวคุณเองเนาะที่สูญเสียโอกาสไปจากการที่คุณไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การปรับตัวและการประเมินตนเองนะคะ เป็นการเปิดใจเรียนรู้ค่ะ ปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรต่างๆนะคะ ประเมินพฤติกรรมของตนเองอย่างเสมอนะคะ จะช่วยให้คุณพัฒนาและทำงานกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันค่ะ การไม่ปฏิบัติตามระเบียบทั้งเรื่องการแต่งกาย พฤติกรรมนะคะ ไม่เพียงส่งผลต่อบุคตัวบุคคลเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งถึงภาพลักษณ์และประสิทธิภาพขององค์กรโดยรวมนะคะ การปรับตัวและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ และชีวิตการทำงานของคุณนั่นเองนะคะ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราเจอกันทุกวันนี้ในองค์กรที่เราทำงานกันอยู่เนาะ เราก็จะเห็นต่างๆ อาจารย์คิดว่านักเรียนนักศึกษาของอาจารย์ คงไม่ทำผิดระเบียบ ไม่ส่งผลกระทบกับตัวเองนะคะ เพราะนักนักศึกษารู้แล้วเนาะว่าหากทำอะไรผิดระเบียบแล้วมันจะเกิดผลเสียตามมาอย่างไรนะคะ เป็นไปได้เนาะทำให้มันถูกต้องถูกระเบียบตามกฎและวัฒนธรรมขององค์กรนั้นๆนะคะ ก็จะเกิดผลดีกับตัวของนักศึกษาเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ได้จบไปแล้วเนาะเรื่องการแต่งกายระเบียบต่างๆนะคะ ผลเสียต่างๆที่มันจะตามมานะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ก็อย่าลืมไปทำการบ้านทำใบงานให้อาจารย์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่บทถัดไปบทที่สามค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ